大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับเราชื่อปุ๊กกี้อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักคำทักทายภาษาจีนกัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย你好你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะ ใช้กับการทักทายที่เจอกันครั้งแรกนะคะ คำที่สองค่ะ หนินห่าว หนินห่าว ใช้กับผู้อาวุโสหรือที่เรียกกันว่า คนที่มีอายุมากกว่าเราค่ะ หนินห่าว แปลว่าสวัสดีเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ ต้าเจียเหา ต้าเจียเหา แปลว่าสวัสดีทุกคนค่ะ คำว่าต้าเจียแปลว่าทุกคน เหา แปลว่าสวัสดี เราซื้อจะพูดทุกครั้งที่เจอเด็กๆนะคะ ก็คือต้าเจียเหา แปลว่าสวัสดีทุกคนค่ะ ต่อไปคำว่าเหา คำว่าเหา คำเดียวแปลว่าสวัสดีเหมือนกันค่ะ ใช้กรณีที่เราสนิทกันแล้ว เช่น เหล่าชื่อเหา เหล่าชื่อเหา แปลว่าสวัสดีคุณครู หรือ อวางชื่อไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วยคำว่าเหา เช่น เหมยลี่เหา แปลว่าสวัสดีเหมยลี่ มีความหมายว่าสวัสดีเช่นกัน แต่ใช้กับคนที่เราสนิทแล้วหรือรู้จักแล้วนะคะ ในกรณีที่เราจะถามว่าคุณสบายดีไหม เราจะพูดว่า你好吗你好吗แปลว่าเธอสบายดีไหม หรือคุณสบายดีไหมค่ะ คนที่ถูกถามว่า你好吗คำตอบก็คือ我很好我很好แปลว่าฉันสบายดีค่ะ เมื่อเราได้รู้จักคำทักทายเกี่ยวกับการสวัสดีแล้ว ต่อไปนี้เราจะมารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับการสวัสดีในช่วงเวลาต่างๆ เช่น ช่วงเช้า ช่วงบ่าย และช่วงค่ำค่ะ มาดูช่วงเช้าก่อน จะพูดว่า เจ้าอัน เจ้าอัน แปลว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะ และมีอีกคำหนึ่งนะคะก็คือ เจ้าซ่างหาว เจ้าซ่างหาว แปลว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะ มาดูสวัสดีตอนบ่ายจะพูดว่าเสี่ยอู่หาว เสี่ยอู่หาว แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายค่ะ และต่อไปเป็นการสวัสดีช่วงค่ำค่ะ จะพูดว่าหวานซ่างหาว หวานซ่างหาว แปลว่าสวัสดีตอนค่ำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมคะคำศัพท์ต่างๆวันนี้ ลองทบทวนดูนะคะ แล้วลองฝึกพูดกันค่ะ 老师ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนภาษาจีนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ใจเจียน